พี่สุริยะคะขอเรื่อง
โอเค
ขอเรื่องถนนพระรามสองนิดนึงได้ไหมคะเป็นความคืบหน้า
ตรงไหนดีคะนี่ขวางประตูไหม
สว่างสว่างข้างนอกไหม
จะข้างนอก
เพราะ มันจะสว่างไว้แล้วตรงนี้ก็
สว่างกว่าไหมหรือยังไง
ได้
เออใช่ไหม
แล้วแต่ทีวีเอาไงคะ
แล้วแต่
เอาได้เลย
เอาตรงนี้เลยเหรอไหมยังไม่เลยเหรอตรงนี้เลยเหรอ โอเค
ตรงนี้ได้ไหม
สวัสดีครับ
เชิญมาด้วย
สลีปต้องใช้ไม้นี้นะ ตอนนี้เรื่อง แบบนะคะ ได้ไหมคะพี่
วันที่4จะไปลงพื้นที่
เดี๋ยววันนี้ก็จะเชิญผู้รับเหมาเข้ามา
แล้วจะคุยแล้วจะลงพื้นที่
ครับ วันจันทร์เนาะ
ไม่ทราบความร่วมมือ
ได้ไหมพี่
พร้อมยังครับ
ค่ะเรื่องพระรามสองค่ะ
รัฐมนตรีครับสิ่งที่ท่านนายกพูดวันนี้ของ กระทรวงคมนาคมนี่จะรับไปนโยบายไปยังไงบ้างครับ
ครับ เรื่องการที่ให้ ประเทศไทยโดยเฉพาะสนามบินสุวรรณภูมิ เป็น Aviation Hub ของภูมิภาคนี้ เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงคมนาคม จะต้องน้อมรับ วิสัยทัศน์ของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ต้องทำให้เป็นไปตามไทม์ไลน์ที่วางไว้นะครับก็เรื่องนี้ผมถือกระทรวงคมนาคม ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะต้องสนับสนุนนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านรัฐมนตรีถามเรื่องถนนพระรามสองนิดนึงค่ะตอนนี้เริ่มมีการทำคลิปล้อเลียนกันค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะถึงแบบว่าระยะเวลาในการก่อสร้างที่เสร็จแต่แม้รัฐมนตรีประกาศไปแล้วว่าสงกรานต์นี่จะคืนพื้นที่ให้มันจะคืนได้จริงไหมคะ
ครับคือก่อนอื่นนะครับ ในวันนี้ผมจะเชิญ ผู้รับเหมาก่อสร้าง ที่ สร้างอยู่ในพื้นที่ ของทาง ถนนพระราม2ซึ่งตามกำหนดการนะครับจะต้องเสร็จภายใน มิถุนา 2568 นะครับเราก็จะต้อง มายืนยันนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มันเสร็จจริงเพราะในขณะนี้เองมันมีความล่าช้าไปจาก กำหนดการเดิมที่ทาง กรมบัญชีกลางได้มีการเลื่อนให้เพราะติดเรื่องโควิด ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าเราจะต้องมีการ พูดจากันอย่างตรงไปตรงมานะครับและขอความร่วมมือ สิ่งอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็น จะพูดว่าเป็นไม้ตายอันหนึ่งของกระทรวงคมนาคมคือว่า เราจะมี สมุดพกนะครับที่จะ ดูว่าถ้าเขาทำไม่ได้ตามเป้าหมาย เราจะไปประสานกับกรมบัญชีกลางซึ่งท่านนายกก็ได้พูดในบนเวทีแล้วนะครับว่า ถ้าทำไม่ได้เราต่อไปจะมีการ ลดระดับจากผู้รับเหมาชั้นพิเศษลงมาเป็นผู้รับเหมาชั้นหนึ่งซึ่งก็จะทำให้เขาไม่สามารถรับงานใหญ่ๆได้และอีกอย่างหนึ่ง อาจจะมี สิ่งที่รุนแรงกว่านั้นก็คือเราอาจจะไม่ให้เขา ประมูลในโครงการใหม่ๆของกระทรวงคมนาคมนะครับ แล้วก็ ในวันจันทร์ ผมก็จะไปลงพื้นที่ ไปตรวจสภาพ ข้อเท็จจริงต่างๆ ในเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการสร้างให้ตรงเวลาแต่เรื่องของความปลอดภัยซึ่ง ในชั้นเนี่ยมันจะเริ่มมีการยก คานขึ้นไปอยู่ชั้นที่สูงซึ่งตรงเนี้ย มันโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเราต้องไป มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาควบคุมนะครับให้ดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานครับ
ตามสัญญานี่ขยายไปถึงโอ้โห68เลยอะคะ
ถูกครับเพราะว่าได้กระทบจากโควิด นะครับ
668นี่คือ limit สุดท้ายหรือยังคะหรือว่า
ถูกต้องครับมิถุนา 2568 ครับต้องเปิดให้ได้
แล้วที่รัฐมนตรีบอกว่าจะคืนให้ได้ก่อนสงกรานต์นี่อันนี้เป็น
นี่เดี๋ยวนะคือ หมายถึงว่าไปคืนพื้นที่นะครับมันมีการก่อสร้างนะครับเราต้องไปคืนพื้นที่เพื่อ
อ๋อ
ในช่วงให้เดินทางให้ได้สะดวกหน่อยนะครับ
เป็นการเคลียร์พื้นที่ให้สะดวกเฉยๆแต่ว่าเรื่องของสัญญาในการก่อสร้างเนี่ยมันสิ้นสุดที่มิถุนา68ถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันมีโอกาสที่จะเร็วกว่านั้นไหมคะเพราะว่ามันสร้างมาค่อนข้างนานแล้วค่ะเกือบ20กว่าปีแล้วค่ะท่าน
ครับคือผมก็คิดว่า สะพานพระรามสองเนี่ยไอ้ถนนพระรามสองเนี่ยเป็นถนนที่ก็เป็นแบบที่ชาวบ้านมีความคิดกันว่ามันเป็นถนนที่ผมเรียกกันว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร ซึ่งก็ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาผมก็ไม่อยากจะโทษรัฐบาลไหนนะครับแต่เมื่อผมเข้ามารับตำแหน่งแล้วปัญหาต่างๆที่มันมีการกำหนดไว้ตามระยะเวลาจะต้องทำได้ตามระยะเวลานั้นครับ
ก็คือที่สั่งการแล้วต้องเสร็จแน่นอน
ครับถูกต้องครับ
ครับ
นายกก็ถามว่าจะลงไปวันไหนครับนายก
วันจันทร์
วันจันทร์ครับวันจันทร์ผมจะลงไปดู
ไปพร้อมกัน
อ๋อ
เพราะ
เดี๋ยวไม่ผม
นายกคงไปก่อนปีใหม่
อ๋อ
ก่อนสงกรานต์
จะไปดูในวันจันทร์เพื่อให้เรียบร้อย
ท่านนายกบอกไหมคะว่าท่านนายกจะไปด้วยวันไหนเพราะว่าเมื่อวานนี้บอกว่าอาจจะต้อง
ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศผมจะไปดู
อ๋อ
ให้ความเรียบร้อยก่อนครับ แล้วใกล้ๆช่วงสงกรานต์ท่านก็คงจะไปช่วยกันดูอีกทีครับ
ไปช่วงบ่ายหรือช่วงเช้าครับท่าน
โอเคครับ
วันจันทร์นะคะ
ลงพระรามสองนะครับ
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากนะครับครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ถึงเรื่องของ Hub Aviation หน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตเรื่อง Hub Aviation นะคะว่าเป้าหมายของที่ท่านนายกปักธงไว้ว่า ปีนี้เนี่ยภายใน1 ปีเนี่ยค่ะ จะให้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่
50
50เนี่ยค่ะ เราต้องทำยังไงบ้างแล้ว มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนคะ
ครับคือ ในวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้นเดือนหน้าทางบริษัท Skytrax ซึ่งเป็น บริษัทซึ่งจัดลำดับของสนามบินนะครับก็จะมาที่ประเทศไทย ผมก็จะถือโอกาสไปนั่งทานข้าวกันแล้วจะดูหัวข้อในการจัดลำดับ ว่ามีหัวข้อแต่ละหัวข้ออะไรบ้างที่ทาง AOT จะต้องปรับปรุง นะครับซึ่งผมแค่พอเราได้รับหัวข้อตรงนั้นมาเราก็จะสามารถ ยกระดับตรงนั้นได้หนึ่งในหัวข้อซึ่งทางผู้สื่อข่าวอาจจะรับทราบกันน้อยนะครับ เรื่องห้องน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ใน การให้คะแนนซึ่งตรงเนี้ย ผมก็ได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้วครับให้ทาง AOT ไปปรับปรุงห้องน้ำต่างๆใน ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทั้งในเรื่องของความสะอาดทั้งในเรื่องของจำนวนเพิ่มเติม โดยเฉพาะ ความสะอาดและกลิ่นนะครับเวลาเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย ผมก็ให้ AOT ไปดูซิว่าที่พารากอนน่ะเวลาเข้าห้องน้ำของเขาเป็นยังไงกลิ่นมันสะอาดยังไงเขาใช้น้ำหอมยี่ห้อไหนบ้างเอาตรงนี้มาใช้ครับ นี่คือความใส่ใจที่ท่านนายกบอกว่ามันต้องใส่ใจมันถึงจะสามารถมีผลงานที่ดีขึ้นได้ครับ
ครับ
จากที่เราจะมีการปรับปรุงบริการต่างๆ ความเชื่อมั่นที่เราจะทำได้ตามเป้าหมายณปีนี้แล้วก็อีก 5 ปีข้างหน้าที่ประกาศไว้ค่ะ
ครับผมเชื่อมั่น 100% ครับ
ครับ
ถามถึงเรื่องแผนพัฒนาสนามบินที่บอกว่าจะไปถึง 150 ล้าน พอดีว่าไม่เห็นพูดถึงเรื่องของ North Terminal ด้านเหนือนะคะในแผนเนี่ยค่ะ ทางรัฐบาลชุดนี้จะมีนโยบายยังไงบ้างอะอาคารด้านทิศเหนือ
เราจะไปสร้างทางด้านเซาท์แทนครับ
ก็คือจะไม่มีด้านทิศเหนือแล้ว
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือจะกลับไปอยู่ในแผนแม่บทเดิม
ถูกต้องถูกต้องครับ
แต่ว่าเป้าหมายก็คือ 150
ถูกต้อง
อันนี้ภายในปีไหนคะสำหรับแผนเรา
ก็ในขณะนี้ผมคิดว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือการขยายทาง East กับ
East กับ West
West ให้มันได้รองรับก่อน
เวส ค่ะ
ส่วนเรื่องของการ ก่อสร้างสำหรับ South เนี่ยนะครับเราต้องการอยากจะให้มีการจัดซื้อจัดจ้างให้เสร็จภายในรัฐบาลนี้
คือเป็น step ต่อไป โอเค
นะครับ
อ๋อถึงเซาเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมาก
โอเค
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอบเลยตอบเลยไหมดรอ่ะโอเค